ดูฟุตบอลบ้างเปล่าเล่น
อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องอาจารย์เดี๋ยวพูดทำไม รู้แล้วว่าพ่อเป็นแขก ฮาชาชาชา ชาชา เพื่อเดี๋ยวมันจะดูฟุตบอลไหมฮาชา
จะบอกกูไม่เชื่อไง
อ๋อเชื่อดูดูฟุตบอลไหม
อีพวกนี้นะนี่นะ
อ้าวไม่ตอบ
ทำไม
ไม่ตอบ
หนูเนี่ยเชียร์ฟุตบอล
ทำไมพี่
อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์คนเราถามว่าดูฟุตบอลไหม
ก็ตอบ
อาจารย์เพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อโอเคครับอ่าคุณดูฟุตบอลเชื่อ
หนูหนูหนูชอบจริงหนูชอบดูฟุตบอลเห็นเป็นผู้หญิงไม่ชอบเอ้ยผู้หญิงจะไปดูฟุตบอลดู
อ่ะพี่ถามเลยคืนนี้อาร์เจนตินาเจอไนจีเรียใครจะชนะเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ด้วย
เออ
ยิงกี่ประตู
ไม่คุณคิดว่าเป็นไง
เขาเก่งไงเขาเก่ง
มากกว่าละ
เนี่ยมันมันก็อย่างเงี้ย
ถามจริงๆร่างทรง ที่น้ำหนัก
เปลี่ยนหรือยัง อ่ะเจ้าแม่ฮะแล้วเจ้าแม่เมื่อไหร่จะออกครับเจ้าแม่
เด็กเมื่อยออกเอง
ตกลงว่าไนจีเรียเจออาร์เจนตินา
หนูต้องเชียร์เผ่าพันธุ์เดียวกัน
อ๋อ
หนูต้องเชียร์ไนจีเรียสิคะ
ทำไมอ่ะ
คนดำอีกหน่อยจะครองโลก
เขาชอบไนจีเรียเหตุผลเพราะอะไร
แต่จริงๆแล้วหนูมีคนที่ชอบเลยนะไม่ใช่สองทีมนี้
คือคือ
หนูชอบอียิปต์อียิปต์หนูชอบ
อ๋อซาร่าเหรอซาร่า
ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเขาเป็นคนดีด้วย
ทำไมทำไมเพราะอะไรฮะ
เผื่อปวดหัวไงแล้วก็เอาใส่เขาได้ ว้าย ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาคนละเจ้ากัน
ใช่เขาเป็นคนดีเวลาแบบว่าเขาจะไปเตะฟุตบอลหรือแมตช์อะไรเขาจะต้องแบ่งเงินของเขาเนี่ยไปทำการกุศลนะแต่หนูบอก trick อะไรอย่างหนึ่งเวลาดูฟุตบอลโลกให้สนุก
ทำไม ทำไม
ควรจะนั่งดูกับสามีภรรยา
ทำไม
แล้วต้องเชียร์กันคนละฝั่งนะมันจะมีความสุขอ่า
เหรอ
อ่าลุ้นไงเราต้องลุ้นฝั่งเราให้ให้ยิงประตูให้ได้อ่าคุณก็ต้องลุ้นฝั่งคุณว่ายิงประตูให้ได้อ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลุ้นแล้วว่าเอ๊ะแล้วผัวจะยิงประตูเราไม่ว่า
อ๋อคุณซานีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้สนใจดูฟุตบอลบ้างเปล่าเราอ่ะ
เจอกูรูมาแล้ว
อ่ะ
เจอกูไม่รู้มั้ง
ได้ดูบ้างหรือเปล่าฟุตบอล
ดูบ้างถูแต่หนูดูยุคที่แบบว่านานมากแล้วอ่ะแต่ก่อนเขาจะมีอะไรนะตัวชี้ทำนายหมึกพออย่างนี้มาสคอตหมีอย่างนี้
นี่เขาเอกทางด้านพวกตำหนัก
ตำหนัก ปีนี้ สี่จุดศูนย์
เนี่ย มา ไปแล้ว
เจ้าแม่เจ้าแม่ครับปีนี้ใครดีครับ
เบลเยียม
ทำไมฮะ
ลงไง
ลงเบลเยียมเหรอ
ลงเบลเยียมไม่คือเขาเห็นเขาบอกว่าปีนี้เหมือนเบลเยียมจะมา
เหรอที่ไง
เป็นมามืดไม่รู้หนูก็ไม่แน่ใจอย่างนี้ต้องถามพี่แอดว่ายังไง
คือเป็นทีมระดับเกรดรองลงไปที่ เป็นเต็งของเกรดรอง มีโอกาสนักเตะดีๆเยอะ
เอาแล้ว
แล้วอังกฤษอะพี่
เอาให้รอดรอบแรกนะ โอ้โหอังกฤษนี่
ทำไมอะพี่
มันแฟนบอลเยอะเมืองไทยเยอะทั่วโลกเยอะแต่ว่าผมว่าเก่งสุดคือสิบหกรอบรอบสองแค่นั้นไปหลุดตกรอบสอง
แฟนบอลเยอะ
งั้นบอกให้ชื่นใจหน่อยพี่ว่าประเทศไหนจะเป็นคิดว่าจะเป็นหนึ่งในสี่ทีม
โอ้โห
เอาสี่ทีมเลยไหม
โอ้โหโอ้โห
เอาสี่ทีมเลยไหม
ทีมเดียวก็
เดี๋ยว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 ไอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นเป็นนกเป็ดน้ำหรือเปล่า
แหมไม่ต้องเอาสี่เอาแค่อันเดียวหนึ่งในสี่
ได้ยินเสียงนี้ครั้งสุดท้ายที่สนามกอล์ฟนกกระแตแต้แวด
เยอรมันบราซิลสเปนฝรั่งเศสสี่ทีมนี้กาหัวไว้เลยสี่ทีมนี้
พี่ดูว่า
บราซิลบราซิล
โอ้ บราซิลผมว่ายาก
ถามล่างสิพี่ถามพี่มี
เฮ้ย ใช่ไหมครับ
ก็บอกว่าเบลเยียม
ทำไมอ่ะทำไม
ถามเมื่อยหน้าไปหมดแล้วเนี่ย ถามเรื่องเยอะแยะ
หลัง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 เจ้าแม่ไหมจะขาดเลย
ไหมเจ้าแม่ดีด ไหมดีดไหมดีดแต่รู้เชียร์เป็นคนโรนัลโดสิโรนัลโด
โรนัลโดโปรตุเกสนะ
ได้ไม่ได้เชียร์อะไรคืออยากได้เขาเป็นผัวแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโรนัลโด
หล่อมากเลยนะแต่เอ๊ะไปดูวันนั้นเอ๊ะทำไมฟันเขาออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยบ้า โรนัลโดคนละคนนะ
คนละคน
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปเตะฟุตบอลแล้วนะโรนัลดินโญ่อะ
ยังไงคะ
นี่ไงมาเป็นกรรมการเงาเสียง
อันนี้ก็คนละคนบ้าจริงเดียว